ตามความเข้าใจของนักเรียนพืชสวนคืออะไรคือพืชที่เป็นอย่างไรลูก พืชสวน นักเรียนแยกออกไปคะระหว่างพืชสวนกับพืชไร่ ลองยกตัวอย่างพืชสวนครูฟังลูกเช่นอะไรบ้างพืชสวน คะ กะเพราไม่ใช่ลูกเป็นพืชไร่กะเพราเป็นผักก็อยู่ในพืชสวนเหมือนกันแต่เป็นผักเงาะ คะ ส้ม องุ่น ลำไยทุเรียน สับปะรด สับปะรดเหรอคะ ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ครูรับฟังก่อนแต่ว่ามีทั้งผิดและถูก พืชสวนส่วนใหญ่จะเป็นพืช นะคะ ไม้ยืนต้นนะคะเราก็แยกจำแนกได้อีกนะคะจำแนกไปอีกนะคะไม้ยืนต้นเช่นที่เรียนพูดถึงมะม่วง ขนุนทุเรียน เงาะ นะคะพืชสวนพืชดอกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็เป็นพืชสวนพืชสมุนไพรก็เป็นพืชสวนผักก็เป็นพืชสวนเหมือนกันนะคะส่วนพืชไร่ส่วนมากก็เป็นประเภทพืชล้มลุก ต้นไม่แข็งแรงเช่น สับปะรดไร่สับปะรดอะไรอีก พืชไร่ อ้อยเก่งมากเริ่มเข้าใจแล้ว นะคะ พอได้ใช่ไหมลูกทีนี้ยกตัวอย่าง รู้สึกว่าจะหันแต่หาแต่ผลไม้ลองยกตัวอย่างประเภทผลไม้พืชสวนที่เป็นผลไม้เช่นต้นอะไรบ้าง ใครตอบได้ มังคุด ส้ม ผลไม้แอปเปิ้ล ลิ้นจี่ เงาะ ขาลำไยมังคุด ลองท่องเหมือนเด็กๆป.1 จ้ำจี้ผลไม้
น้อยนาพุทรามังคุด
ละมุด
ละมุดลำไย
มะเฟือง
มะเฟือ มะไฟ
มะกร
มะกรููดมะนาว
ดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
มะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโห
โอ้ย อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งบางคนยังลืมไปแล้วบางคนนี่แม่นแล้วอีกครั้งลูกจ้ำจี้ผลไม้
แตงไทยแตงกวา
ขนุนน้อยหนาพุทรามังคุด
ขนุนน้อยนาพุทรามังคุด
ละมุด
ละมุดลำไย
ลำไย มะเฟื
มะเฟือ
งมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮฮิวโอ้ยมากมายหลายอย่างในบรรดาที่เรียนท่องมาเนี่ยนะคะผลไม้ มันก็มีบางชนิดที่เป็นพืชสมุนไพร คำว่าสมุนไพรคือใช้ทำอะไรได้ คะ เป็นยารักษาโรคได้เช่นอะไรบ้างคะ พืชสมุนไพร ดาวเรือง พูดถึงมะกรูด ขมิ้น อะไรอีกลูก ตะไคร้ นะคะ กระชายข่า ขิงแล้วลูกอะไรอีกคะ พืชสมุนไพร
บอระเพ็ด บอระเพ็ด
ค่ะ อะไรอีกกะเพรา โหระพา มะระขี้นก นะคะตัวอย่างพืชสมุนไพรทีนี้ไม้ดอกล่ะ ไม้ดอกไม้ประดับก็เป็นพืชสวนไม้ดอก เรียนแล้วทบทวนว่าสัปดาห์ที่เมื่อภาคเรียนที่1นะคะไม้ดอก คือดอกไม้ที่มีความสวยงามอยู่ในตัวของมันเองนะคะ เช่นดอกอะไรบ้าง ดาวเรือง กล้วยไม้ กุหลาบ มะลิ ค่ะจำปี จำปาดอกทิวลิป บานบุรี ดอกอัญชัน บานเย็นบานเช้านั่นคือประเภทไม้ดอกนะคะ บานเช้ามีไหมไม่มี นะคะ ต่อไปประเภทไม้ประดับก็คือไม้ที่มีใบที่สวยงามเหมือนที่ครูสาวนีนำมาให้ดูนะคะ ต้นอะไรลูก มันเริ่มโตแล้วนะคะ ต้นอะไรคะ เศรษฐี เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะคะต้นหมากคู่หมากเมีย นะคะ ต้นไม้ประเภทนี้นักเรียนสังเกตดูไม้ประดับ คือใบจะทำไมคะ สวยงามนะคะเคยเห็นดอกไหมลูก ไม่เห็นดอกเป็นไม้ประดับใบนะคะที่มีใบที่สวยงามนะคะ ไม้ประดับมีต้นอะไรอีกเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเศรษฐีพันล้าน ถ้าปลูกแล้วมีเงินเป็นพันๆล้านเลยลูกปลูกรอบบ้านเลยนะคะ ต้นวาสนา ต้นนางควักสิริมาศรู้หลายอย่างคนอื่นช่วยกันตอบสิลูก ผู้ชายล่ะคะช่วยกันคิดบ้างลูก ต้นอะไรคะ ต้นเทียนทอง อะไรคะ กระเช้าสีดาสาวน้อยป่าแป้ง นะคะเฟิร์น ใช่ไหมคะ ประเภทไม้ประดับนะคะวันนี้เราจะศึกษาเรียนรู้เรื่องของพืชนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งพืชสวนและพืชไร่นะคะวันนี้ก็ยังไม่มีแบบทดสอบให้ทำแต่ให้เรียนได้ นะคะ บันทึกความรู้บ้างไม่ต้องจดทั้งหมดลูกเวลาคุณครูให้ความรู้มานักเรียนก็ย่อแต่ให้ได้ใจความเรื่องของพืชขอสไลด์ด้วยค่ะเกษตรแบบไทยๆการปลูกพืชนะคะ การปลูกพืช เขียนวันที่ด้วยนะคะ การปลูกพืช ความหมายของการปลูกพืชนะคะความหมายของการปลูกพืช ความหมายของการปลูกพืช ค่ะต่อไปนักเรียนไม่ต้องจดนะคะไม่ต้องจด เรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะนักเรียน อ่านสิคะลูกพร้อมๆกันพืชหมายถึง
เมล็ดพันธุ์ไม้ สิ่งที่จะเป็นพันธุ์ต่อไป พันธุ์ไม้ที่งอกอยู่ตามที่ต่างๆ
ค่ะพืชหมายถึงเมล็ดพันธุ์ไม้นะคะสิ่งที่จะเป็นพันธุ์ต่อไป พันธุ์ไม้ที่งอกอยู่ตามที่ต่างๆในป่าในดงนักเรียนคะมีใครไป รดน้ำพรวนดินไหมลูกในป่าทึบป่าดงดิบป่าชื้นไม่มีนะคะ พืชก็เจริญพันธุ์ไปตามธรรมชาติเมื่อมีดอกนะคะมีผลที่แก่จัดแล้ว ร่วงลงสู่ดิน นะคะได้รับ อะไรคะแร่ธาตุจากดินเขาก็เจริญ นะคะ แตกต้นใหม่แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆมีใครไปรดน้ำไหมคะ ไม่มีได้น้ำจากอะไรลูกน้ำฝนธรรมชาตินะคะธรรมชาติจะช่วย นะคะทำให้ป่าไม้นั้นมีความชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์นะคะ และคำว่าปลูกล่ะคะปลูกหมายถึงอะไรคะ
หมายถึง นำต้นไม้หรือส่วนอื่นของพืชเช่นเมล็ดพันธุ์หน่อ หัว ปลูกลงในดินหรือวัสดุอื่นเพื่อให้งอกหรือเจริญเติบโต
ค่ะคำว่าปลูกหมายถึงนำต้นไม้หรือส่วนอื่นไม่ต้องจดนะคะของพืชนะเช่นเมล็ดพันธุ์หน่อหัวปลูกลงไปในดินหรือใส่วัสดุอื่นแล้วมันก็จะงอกเจริญเติบโตออกมาเรื่อยๆนะคะสไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์นี้บันทึกความรู้นะคะ ดังนั้นการปลูกพืชจึงหมายถึงการนำเอาเมล็ดพันธุ์การนำหน่อหัว มาปลูกลงในดิน หรือวัสดุอื่นที่เหมาะสมนะคะเมื่อปลูกแล้วนะคะเพื่อให้พืชนั้น งอก หรือเจริญเติบโต สามารถนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการและขยายพันธุ์ต่อไปได้นะคะถ้าประเภทผักเมื่อโตขึ้น เราก็นำไปทำเป็นอาหารนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ ไม้ประดับนะคะเราก็นำไป ปลูกไว้รอบๆบริเวณบ้านหรือสวนหย่อมที่บ้านของเรานะคะการปลูกพืชหมายถึงการนำเอาเมล็ดพันธุ์หน่อหัว มาปลูกลงในดินหรือวัสดุอื่นที่เหมาะสม เพื่อให้งอก หรือเจริญเติบโต สามารถนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการและขยายพันธุ์ต่อไปได้ ถ้าเราอยากให้พืชที่เราปลูกนะคะ ขยายพันธุ์มากๆเราก็ต้อง ดูแลบำรุงเมล็ดพันธุ์นะคะให้เมล็ดพันธุ์นั้น สมบูรณ์เมล็ดที่สมบูรณ์คือเมล็ดที่ ไม่มีแมลงกัดกิน นะคะเป็นเมล็ดที่เต็มจริงๆไม่ฝ่อ คำว่าฝ่อคือแห้งนักเรียนเคยแกะกระเทียมไหมลูกกระเทียมฝ่อเป็นไงคะกระเทียมที่ฝ่อแล้ว กดไปเป็นไงลูก จะนิ่มยุบบุบนะคะ การจะปลูกพืชแต่ละชนิดนะคะ จะปลูกพืชอะไรก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่สภาพของดินฟ้าอากาศแล้วก็ภูมิประเทศนะคะถ้าอยู่ทางภาคเหนือก็ปลูกพืชแบบหนึ่ง อยู่ภาคกลาง ก็อีกแบบหนึ่งนะคะหรือทางภาคใต้ ก็อีกแบบหนึ่งทางภาคใต้ปลูกอะไรมากลูก ประเภทยางพาราถ้าทางภาคเหนือนะคะก็ปลูกอะไรคะ ใบชาสตรอเบอรี่ถ้าทางใต้สตออะไรสตอเฉยๆนะคะฝักสีเขียวถ้าสตรอเบอรี่นั้นเป็นต้นไม้เป็นพืชล้มลุก
ค่ะ
นะคะ
มีผล
มีผล สีอะไรคะ
แดง
สีแดงสด
สด
ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยนะคะ ถ้าเรานำสตรอเบอรี่ไปปลูกทางภาคใต้ เป็นไงลูก ตาย เพราะเขาชอบอากาศ เย็นจัดอากาศหนาวถ้านำสตอไปปลูกทางภาคเหนือล่ะคะ
ก็ตายเหมือน
ก็จะตายเหมือนกันเพราะว่าอากาศต่างกันนะคะ ต่อไปเป็นประเภทของพืชนะคะประเภทของพืช